นะมัทธุ รัตนาตยัสสานมอภิวันธนาวา ทอหังคารวะวายคุณแก้วหน่วยสาม เบื้องหน้าต่อแต่นี้สิสืบต่อคำก่อนเวสสันดรชาดกยกนิทานจะสอนทศพรกะจบทวนหิมพานกะเกียงลินจานคำปิ้นเทศแล้วฉันสิแลต่อนิทาน ทานกันสิเก้าตานนิทานภาคผู้ติสารประเพณีของวัดภาคอีสานเดิมข่าว ฉันพิมพาสิเจ้า จับสำเนาสิอ่านตามนิทานภาคอนสิขอเว้าก้าวทะแลง ตอนนี้นานพุทธดีรู้แจ้งประโลมเล่าสู่นิสาจากกับนางมาสีควันเจ้าหำให้ทั้งให้ มาสงสารบุตรไทยมาเสียนางลูกของแม่แพง อยู่น้ำกันแท้แท้สั่งสิได้ดอกดวนนี้ เวสสันดรวานีคนเก่งกระทำทานสั่งเรามีคนพานดอกก่อกรรมทำให้ คงบ่ตายสั่งสิได้ผ้าข้างเจ้าห้ามห่างดอกห่างหวังหลวงท่านเจ้าได้ตั้งสั่งก่อย่านเพพังย่านบ่ยังพ่อนิดดอกสิ่งของทองใส สุดสายใจจักแม่นเวียนยังของเวียนยังโนแต่ปังก่อนเจ้าเคยหลับเคยนอนอยู่บนปราสาทกวางสนมห่มแกงกวาย ทุกตัวบ้านเขาย่อยอกสรรเสริญคำมือ เจ้าเสียเดินกลางไผ่ภาคนครว่างไว้ ยาสิไปทุนเจ้ากรุงสนใจลองเบิงบางที่ลาโทษให้ยังสิได้นั่งนคร ตอนนั้นพุทธดีไปอ่อนไหวหลายที่บ่เตียงต่อของดโทษลูกไว้ตาซ้ายกะบ่เลี้ยวพุทธดีจึงกัดเจียวลงมาจากหอปางจากกับนุ่งนางคานแม่มาเสียทั้งสะเอิญ สุดที่เกินลงได้สุดข้าคอโยจอหลอมาเสียเอ้ย ยแม่ขอพ่อบ่ได้ สิจำให้ เจ้าห่างกันโอ้ ตอนนั้นพอถึงวันสิจรดานเดินไพ่ของพระเวทกับลูกแก้วทั้งนางลามิงมาสี สินีไก่นครกว้างไปอำลาพญาพอขึ้นสู่หอพระเจ้าแล้วก็เลยเข้ากราบถวาย ว่าเจ้าอย่ามีขอหายเท่าเนื้อพอส่วนใจลูกเสียไก่ให้พอมีความสุขนั่งนครคอยตม มาเสียภูมิไฟน้ำอำลาพญาปูว่าปูเอ้ยปูเอ้ยลูกนี่อยู่บ่ได้สิตามคนดอกเผาผัว ขอให้ปู่ย่าได้ดอกตุ่มไผ่ในนครพันปีในสงสารกยามีคำหอน สนใจขอหลานหน่อยของนครแทนปู่มาเสียย่อยกนิ้วในอ้อนไหวกราบถวาย ว่าปู่เอ้ ยบุญหลานหน่อยบ่ค่อยอยู่ของนครยานมันเพพังสาบ่ถูกใจพระองค์ท่าน โอ้ปู่เอ้ยยานขับหลานนี้ซ้ำบ่เลี้ยวนำพ่อไงภาษาหลานกับลูกไผ่เสี่ยวไว้เฮ็ดนี่ยังตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับอุกพายังขับหนีเมืองบ่ห่วงน้ำพอดี ส่วนใส่เจ้าน้ำตาพังยังบ่อยู่ ลูกสะใภ้เว้าเสียดปูน้ำตาไหลยาวยาวยาวเศร้ากอดแต่หลาน น้อยกะลงจากหันไปลาแม่พุทธนีอันต่างคนต่างสิโสกีให้น้ำกันได้เหินนางแนวเสียไกลกันนี่ดอกเต็มเทียทั้งสองฝ่ายเย้ย เออ คนบ่ตายสังสิได้ห่างหน้าสุดเป็นบ้าปวงละมือ พุทธดีจนว่าเกิดขันนิ่งลูกและหลานลากจากสิเป็นแนวได้บัดภาคเวียงวังแล้วเขียดน้ำเดียง คิดน้ำแก้วกันหาชาลีลาดศาสตร์บ่มีมอนบ่พร้อมสินอนข้างอยู่วางดิน เจ้าเคยกินของสมหวานข้าวตามแต่อยากคำเอ๋ยย้ำเจ้าพัดภาคบ้านสิหาได้ดอกแต่ได้ มีแต่ผลมากไม่ก้อยเผือกมันแสงไปสิจัดแจงหาดอกแตงพาถวายไทย มาเหลือใจกูเดกำเห็นเมีย สังสิภาคลูกอ่อนเห็นอย่างนี้ มาเล่นตอนสอนอ่อน อ่างมารู้ ตอนนั้นพุทธสรีจนว่าเกิดขนิ่งลูกได้หลานลากจากสิเป็นแนวใดบัดภาคเวียงวังแล้วเขียดน้ำเดือ คิดน้ำสองหลานแก้วนั่นดีหายหายยิงสองกันหาชาเลเจ้าสิตายในด้านดาวข้าวนี้ยาบ่เห็น ฮอดมือเศร้าจึงเลือกเฟ้นจัดแจงแพ้พังเบิกพระคังทำทานคู่สู่แนวบ่เหลือข้าง ลาลงปางท้องกวางน้ำตานางกะลูลัง โอ้ พูดเสน่ห์นางน้ำตาไหลลังย่อยดอกเป็นปุ่มเจ้ายาวลุง พูดเสน่ห์น้ำตาหงกระน้ำทรงทางลานหอดมือเศร้าเวสสันดรกับนางคานขี่รถยนต์เทียมมา พวกยาจกขี่ขาเดินตามมาล้นลังนั่งอยู่ตามหนทางยกมือขึ้นเวินเวินขอทานตลอดทาง มีคนหลายหมู่บ้านแต่มาลัดประสงค์ขอพระองค์ยอทำทานบ่ให้ยังเหลือค้าง อาชไหนมาดอกเงินตาเพพรลดและลาบ่ได้ข้างประทานให้คู่สุแนวจังว่าในตอนนี้กาจบลงแล้วสองร้อยเก้าพระคาถา ทานกันจบลงกะแต่พอเพียงนี้เอวังที่ต้นข้างอาตมายกไว้นี่สากรฟังเพิ่นจานสมบูรณ์เพิ่นสิเทศต่อสอนพระวันคาม เสียงอวยลู